เมื่อวันอังคารกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้เปิดตัวรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปีคศ 2022 หรือ Trafficking in Person Report ซึ่งในงานดังกล่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนี บลิงเคนยังได้มอบรางวัล TIP Heroes ให้กับนักสู้ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี 2022 จำนวน 6 คนที่ได้รับการเสนอชื่อจากหลายประเทศทั่วโลก คุณอภิญญา ทาจิต รองผู้อำนวยการศูนย์อภิบาลผู้เดินทางทางทะเล สเตลล่ามาริส สังฆมณฑลจันทบุรี คือหนึ่งในผู้ที่ได้รับเลือกให้รับรางวัล TIP Heroes 2022 ในฐานะผู้ทำงานช่วยเหลือผู้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมประมงและการเดินเรือ
ไม่เคยคิดว่าจะได้รางวัลตอนที่เขาติดต่อประสานมาก็ตื่นเต้นพอพฤษภาหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า คุณได้รับเลือกนะคุณได้รับเลือกนะแต่ว่าต้อง ปิดเป็นความลับห้ามพูดกับใครเลยจนกว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการอะไรแบบนี้เราก็บอกเฮ้ยมันเรื่องเหนือความคาดหมาย My proudest moments was when we rescued 9 people from 4 different countries who were being held against their will in refrigerated cargo ship.
รายงาน TIP Report 2022 ระบุถึงคุณ อภิญญาว่าเป็นผู้ อุทิศตนเพื่อต่อสู้กับ
My goal is to see the maritime industry free from
ปัญหาการค้ามนุษย์ในไทยมานานกว่า
human trafficking.
7 ปีแล้ว
It is not an easy task, but sometimes we need to do what is right,
โดยเฉพาะการช่วย เหลือแรงงาน หลายร้อยคนในอุตสาหกรรมประมงในหลาย
not what is easy.
ประเทศ
It's up to each and every one of us to help end this modern slavery.
เช่น ไทยอินโดนีเซีย กัมพูชา เมียนมา และบังกลาเทศ นอกจากนี้ยังเป็นผู้สร้างความตระหนักเรื่องปัญหาลักลอบค้าแรงงานเด็ก โดยการเดินทางไปให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนมากกว่า 10,000 คนทั่วประเทศในแต่ละปี รวมทั้งการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทางการไทยในกระบวนการระบุตัวเหยื่อค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมประมงด้วย
จริงๆแล้วทาง Stella Maris ดูแลแผนกทะเลมาเยอะแล้วก็ช่วยทำคดีประมงคือเวลาลูกเรือ ขอความช่วยเหลือมาเนี่ยเราก็จะดูว่ามันเป็นคดีเรื่องอะไรมันอยู่ในอำนาจการตัดสินใจที่เราจะทำได้หรือไม่ถ้าไม่ละเมิดกฎหมายหรือว่าถ้าเกิดมันสูงจากเรามันต้องถึงขั้นเจ้าหน้าที่ภาครัฐกระทรวงแรงงานหรืออะไรนะเราก็จะส่งเคสต่อไปเรื่อยๆแล้วเราทำมาเยอะมากตอนหลังเราก็เลยเข้าไปช่วยงานภาครัฐเข้าไปช่วยงานภาครัฐเป็นคณะอนุกรรมการอยู่หลายๆคณะบางทีก็ทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐแล้วก็เอมบาซีหลายๆหลายๆที่เวลาเราต้องช่วยเหลือบุคคลของประเทศเขาสัญชาติเขา
คุณอภิญญาเล่าให้ VOA ไทยฟังว่าเธอดูแลเรื่องการค้ามนุษย์ทางทะเล
วันที่ 9 วันเปิดโครงการวันแรกก็ไปตรวจโควิดตรวจอะไรแล้วก็ไป
และงานด้านสวัสดิการต่างๆในพื้นที่
หน่วยงาน
8 จังหวัดภาคตะวันออกให้กับ Stella Maris ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ขึ้นอยู่กับสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย และมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครวาติกัน กรุงโรม โดยแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบรรดาแรงงานประมงผู้เดือดร้อนเหล่านี้คือหลักยึดเหนี่ยวทางศาสนา
เราคิดว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้รอเราอยู่ในโบสถ์ไม่ได้รอเราอยู่ในตู้ศีลเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าเนี่ยอยู่ในตัวของผู้ยากไร้ทุกคนตัวบุตรคนชายขอบอย่างนั้นถ้าเราปฏิบัติต่อนี้แล้วเหมือนเราปฏิบัติต่อพระเราไม่ได้เกี่ยวกับว่า ศาสนาคุณนับถือศาสนาอะไร แต่เกี่ยวว่าคุณเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา คุณเป็นพี่เพื่อนพี่น้องกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเดือดร้อนเราก็ต้องช่วย
การประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัล TIP Heroes 2022 มีขึ้นพร้อมกับพิธีเปิดตัวรายงานการค้ามนุษย์ประจำปี TIP Report ซึ่งปีนี้ประเทศไทยได้รับการปรับอันดับเป็น Tier 2 จากระดับ Tier 2 Watch List หรือ Tier 2 เฝ้าระวังเมื่อปีที่แล้ว สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามทั้งภาครัฐและเอกชนในประเทศไทยเพื่อแก้ไขปัญหาการลักลอบค้ามนุษย์ในช่วง1ปีที่ผ่านมา
รัฐบาลไทยเริ่มทำงานอย่างเข้มข้นตั้งแต่ปี 57-58 มีการแก้ไขกฎหมาย มีการระดมทีม มีการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่เริ่มทำงานขึ้นมาเยอะขึ้น แล้วมันก็ปัญหามันก็ได้คลี่คลายลง คลี่คลายลง คือเราพยายามแก้ปัญหาทำงานอย่างหนักมาตลอด มันก็เริ่มคลี่คลายลง
รองผู้อำนวยการศูนย์อภิบาลผู้เดินทางทางทะเลสเตลล่ามาลิสกล่าวทิ้งท้ายว่าสำหรับเธอแล้วคนทำงานต่อต้านการค้ามนุษย์ล้วนแต่เป็นฮีโร่ทุกคน
แจ่มอาจจะโชคดีบ้างคือในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องทะเล และเราทำงานทางทะเลมันก็เลยอาจจะอยู่ในประเด็นอยู่ในสถานการณ์แต่ทุกคน NGO ที่ทำงานหนักๆล้วนเป็นฮีโร่ทั้งสิ้นในความรู้สึกของแจ่มเนาะเขาก็คงจะทำงานของเขาและอาจจะ มีมุมมองมีแมวมองไปดูเห็นความโดดเด่นของเนื้องานเห็นการเปลี่ยนแปลงในการผลักดันนโยบายหรืออะไรก็ทุกคนเป็นฮีโร่ได้หมดค่ะ
คุณอภิญญา ทาจิตเป็นคนไทยคนที่2ที่ได้รับรางวัล TIP Heroes จากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณวิรวรรณหรือบุ๋มมอสบี้นักกิจกรรมหญิงผู้ก่อตั้งโครงการฮักเพื่อช่วยเหลือเหยื่อการค้ามนุษย์จากจังหวัดเชียงใหม่ได้รับรางวัลนี้เช่นกัน ทรงพจน์สุภาผล Voice of America กรุงวอชิงตัน